สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับนี่จะมา reaction เช่นเคยนะครับผมซึ่งนี่ก็จะมา reaction Noragami เทวดาขาจรในซีซั่นที่2 EP ที่13หรือตอนที่13เองนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนจบของซีซั่นนี้แล้วเนาะ โอเคซึ่งเราก็ทำเรื่องนี้มากี่เดือนละ2-3 เดือนได้แล้วมั้ง ก็ถือว่าจบไปค่อนข้างที่จะเร็วนะถ้าเทียบกับหลายๆเรื่องที่ผมทำมาซึ่งก็ยังไม่จบนะตอนนี้ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่ นั่นแหละ โอเคซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วมันมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นมากอย่างเช่นการที่ ยาโตะออกมาจากโลกหลังความตายได้ โดยการที่ฮิยุริเรียกชื่อจริงๆของยาโตะที่ไม่ใช่ชื่อว่ายาโตะ ชื่อว่ายามากะหรือยามากิวะ อย่างนะผมว่าน่าจะสองชื่อนี่แหละ แล้วก็ ก่อนจะจบคลิปผมรู้สึกว่า เอบิสึมันจะโดนแบบวางบอมปะไม่เชิงวางบอมดิหมายถึงว่า ไอ้ท่าที่มันยิงจากท้องฟ้ามันจะยิงจากพื้นดินขึ้นไปอะ ซึ่งมันจะยิงจากตำแหน่งที่เอบิสึยืนอยู่ ผมก็เลยรู้สึกว่าเอบิสึแม่ง จะรอดไม่รอดก็ไม่รู้ตอนเนี้ย ก็ต้องเอาใจช่วยให้รอดอะเนาะ โอเคครับก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยครับผม เอ้า ตัดภาพมาในเมืองเฉยเลยอะไรวะเนี่ย เราเอบิสึล่ะเฮ้ย นี่ยาโตะ ทำไมใส่สูทอย่างนี้วะ นี่ผมดูตอนถูกหรือเปล่าเนี่ย ก็13นี่วะ เฮ้ย
ヤトさん、信号青ですよ。
เฮ้ยเอบิสึตายแล้วเหรอ ใช่ไหมเอบิสึตัวเล็กๆอ่ะ เอามันตายแล้วเหรอ
もう近くですか？
靴紐ほどけてんぞ。
あ、何度やってもうまく結べないんです。
ผมจำได้แล้วบอกว่าผูกรองเท้ามันยังผูกไม่ได้เลยนี่หว่า นี่โชว์ความเป็นเจนเทิลแมนหน่อย เหมือนพ่อลูกแหละมุมเนี้ย ไม่แสดงว่าเอบิสึตายสิอย่างเงี้ย
いらっしゃい。奥の席へどうぞ。
อ๋ออันนี้ก็
お前はどうする？
ร้านที่อยากมา โอเอบิสึจริงด้วย ว่าแล้วผมจำได้ว่า flashback ของเอบิสึหน้าตาตัวเล็กๆมันประมาณนี้แล้วผมจำทรงผมสุดเนี้ยบมันได้ โอเคโอเค มันตายเหรอวะเนี่ยเพิ่งบอกให้เอาใจช่วยแท้ โอ้
戻ってきたね、ヤト。
อ๋อฮะ
毘沙門さんが病室を貸してくれるなんてびっくりだったね。
福さんのお見舞い、うまい棒いっぱい入ってたね。
ทำไมมันพูดใจลอยอย่างนี้กันวะ
俺、何ができんだろう。
อืม เฮ้ย <laughs> ทำไมเหมือนทำตัวเป็นโจรจังวะ เอาไอ้บิสึออกไปไหนวะ
ヤトとエビス様を見なかったか。
ヤトを見舞いに来た恵比寿が見当たらない。奴の病室はもぬけの殻だ。
อุ้ย
なぜか僕の部屋も荒らされていて。
โอ้
さっきの。
อ๋อแสดงว่าไอ้ต้นคลิปคือเหตุการณ์ก่อนคือเหตุการณ์หลังจากที่ไอ้ยาโตะออกมาใช่ไหม ตอนเล่นสามที่เป็นโชคลาภเมื่อกี้
何でも食べたいもん頼んでいいぞ。今日はカズマお兄さんのおごりだからな。
โอ้เอาเงินคาซึมะมานี่เอง
注文は決まったかい？
อ๋อนี่คือคุณป้าที่มันเคยกินข้าวด้วยใช่ปะ
お茶も増えたんぞ。肌チャレンジ。恵比寿はこれにしたら。
いえ、僕は煮込みバーグで。
โอ
やっぱりね。
้
それを選ぶと思った。
อืม
あのよく食べるお客さんにそっくりだもの。今度パパとおいで。おまけしてあげるよ。
อืมยังคิดเป็นพ่อลูกกันเหรอ อุ้ยเสียง อ๋อเหตุการณ์ตรงนี้ให้โชว์อีกครั้งใช่ไหม นึกว่าแบบยาโตะจะช่วยได้แล้วจริงๆนะเว้ยช็อตเนี้ยเอาจริงๆไม่ดิผมนึกว่าช็อตเนี้ยป้องกันไม่ได้แต่คิดว่ามันน่าจะช่วยได้เออ ทำลายอาคมของสวรรค์ได้เหรอ
カウナギの陣を切っただと。
อ๋อผมว่า
参ったな。
เออ
すごい。ヤト神のところはハフリも無茶をする。カズマのやつ、よくこんな服着てられんな。肩凝りまくりだろ。
<laughs>
ヤトさんはなぜ僕をここに連れてきてくれたんですか？
สัญญาว่าจะมากินข้าวใช่ปะ
それが恵比寿の願いだったからだ。
เออ
先代の？ヤトさんと先代は仲が良かったんですね。
เรียกว่าสนิทได้ไหมล่ะมันก็ยังไม่สุดอ่ะ ก็แบบเพิ่งรู้จักกันอ่ะ
リーダー。
逃げろ、恵比寿。
เออตอนที่แล้วแม่งอย่างนี้แล้วก็ตัดจบไปเฉยเลยอะ โอ้
本当に代替わりしたんだな。
はい、僕はよく代替わりする神様で珍しいことではないようです。今までの恵比寿も。
今までのなんか知らねえ。俺が知ってる恵比寿はあいつただ一人だ。
โอ้โห
はいよ、お待たせ。
ถึงจะบอกว่าเป็นการเปลี่ยนรุ่นอะแต่แบบมันก็เหมือนการเปลี่ยนคนไปเลยเนาะ
おお、うまそうじゃ。
いただきます。
<laughs>
おいしい。
そっか。でどうだ、なんか思い出さねえか？
<laughs>
おい、ガチ食いしてねえで、こら。
ไม่ชอบแครอทเนี่ยมั้ง เอ้า
ったく。
こんな美味しいものは初めて食べました。
<laughs>
初めてね。お前、ここの定食すげえ気に入ってたみたいだぞ。
อืม
そうなんですね。うん、確かに好きです、この味。
不器用なのは変わんねえのにな。エビス、本当に何も覚えてないのか？
はい。
อืม
俺と黄泉で戦ったことも、イザナミから逃げ回ったことも全部。
น่าจำไม่ได้มั้ง
僕、ヤトさんと戦ったんですか？
記憶は全く受け継がれないんだな。
มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายนั้นมั้ง
僕は気がついたらいました。お社から見える綺麗な海、
อ๋อ
穏やかな街、一生懸命働く人たち。
เหมือนเป็นในแบบ flashback ของ
僕は一目でこの世界が好きになってしまって、
อ๋อ
みんなを幸せにしてあげたいなと思いました。
เหมือนเป็น flashback ของหลายๆตอนที่ผ่านมาก็เป็นอย่างเงี้ย
幸せにしたいか。それがエビス神の本能なんだな。
神様はみんなそうなんじゃないんですか？
ไม่อะ
ねえねえ、ヤトさんは武神なんですよね。やっぱり喧嘩は強いの？
<laughs>
一応、それが売りだし。
かっこいいな。僕は運動苦手だから。
เหมือนคนเก่าเป๊ะเลยอ่ะ
海での僕は強かったですか？
うん？
だってヤトさんと戦ったんでしょ？それってすごいと思うんです。
ก็เก่งอะนะผมว่า
僕は新規と仲良くやれてました？人を幸せにできるような神様でしたか？僕はどんな大人でした？
อืม
みんな言ってます。天に打たれたと。
โอ้
やっぱり殺されるような悪い人。
โอ้ย
それは違う。お前は立派なやつだった。自分の命を誰かのために分け与えられるような。
อืม
次元が違うんだ。お前の強さは俺なんかが全然かなわねえ。
โห
なのに。戻れクリ。
อุ้ยยอมตายคนเดียวใช่ไหมเนี่ย คือแม่งรู้ยังไงก็น่าจะไม่รอดอะไรเงี้ยหรอ โอ้ช็อตนี้แม่ง ใครเห็นก็ช็อกอ่ะ อุ้ย ยังไม่ตาย โอ้ยโอ้ย
しっかりしろ、エビス。おい、エビス。
น่าจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวปะ เข้าใจฝั่งของเทพฝั่งนู้นนะผมเข้าใจเขานะ ไปหน้าที่นะก็แบบ มีหน้ากากครอบครองก็แบบ ผมเข้าใจเขานะ เออไม่รู้จะพูดยังไงแต่เข้าใจฝั่งสวรรค์ที่ลงโทษแล้วกัน ก็เข้าใจฝั่งยาโตะด้วย มันอยู่คนละมุมมองเนาะมุมมองของใครก็ถูกหมดแหละผมว่า
何度亡くなられても蘇りますから。ですから安心して。
อืม
死んでもいいですよ。
ความไอ้คำปลุกฝัง
恵比寿、しっかりしろ恵比寿。
บ้าบอนี่คืออะไรกันวะ
お前自身はどうなんだ。本当にそれがお前の意志か。
โอ้
どうなんだ恵比寿。
ไม่มีใครอยากตายหรอกเนาะ
やっと神、君と出会えて
โอ้โห
よかった。
เออ
俺、嫌だ、死にたくない。
เออโอ้ อีไม่รู้ว่ามันจะตายอย่างเงี้ยโคตรโคตรน่ากลัวเลย ไม่นึกว่าจะตายเฉยๆไม่นึกว่าจะระเบิดตัวอย่างเงี้ย
俺はすまなかった、恵比寿。
ヤトさんのせいじゃ。
頼む、
อืม
謝らせてくれ。
โอ้ โฆษณาขั้น <laughs> คือถ้าเกิดว่ามันเป็นตอนต่อเนื่องเลยผมอาจจะรู้สึกเศร้ากว่านี้นะคือแบบมันโผล่เอบิสึตัวเล็กมาให้เราเห็นแล้วมันเลยทำให้เราเตรียมใจได้เลยว่าเอบิสึแม่งตายแน่นอนผมเลยรู้สึกแบบ เห็น อ้าวโอเคตายแล้วผม ทำใจไว้แล้ว ถ้ามันค่อยๆบิ้วมาผมอาจจะเสียใจอย่างนี้ได้แบบ นั่นแหละก็เศร้าอยู่ดีไม่ อืม
この度天の災禍がおりました。私、恵比寿の代替わりに伴い、道司石見は破門。その代わり、美の一族の皆は不問に付されました。
อ่ะฮะ
そんなわけで、新しい道司は国見に決めました。
อ๋อ
でも石見はとても古い新規で、僕の歴史を知るものです。かくまっていただいているおかげで、天は未だ石見の所在を知りません。
อ๋อ โอเคอันนี้รอดใช่ไหม
できればこのままここに置いてやってほしいのですが、お願いできますか？
ああ。
ありがとうございます、知女さん。
โอ้โห
恵比寿、その私の呼び名は。
<laughs>
ヤトさんに教えていただきました。毘沙門さんの本当の名だと。
ほうほう。
では改めて本当のことをお話しします。若が黄泉へと向かいましたのは、黄泉のことの葉を得んがためです。
黄泉のこと。
อืม
あやかしに名を与え使役できるという筆です。代々若は独学で傀儡の術を会得されていました。
อืม
まるでご自身を剣体のように扱われて。
อ๋อ
しかしなかなか満足いく結果が出せずにおりました。
อืมเข้าใจ
じゃからあんな体になっとったのか。
そのことの葉は今どこに？
น่าจะมันทำลายไปปะ
見つからないのです。
โอ้หาไม่เจออันตรายนะนั่นน่ะ
私としてはこのまま消え失せてほしいところです。
ก็ดีนะหายไปอ่ะ
もう若には触れさせたくありません。
奴はなぜそこまでしてあやかしを使いたかったんじゃ。
皆様方もご存知の通り、商売の神です。ですが、すぐに人は富のみで幸福を得られるものではないと悟られる。
<laughs> อืม
すると傀儡の力に惹かれ、術師に憧れを抱いてしまうようなのです。災いを制御し、あやかしを人の世のために使えないか、と。
อืมเข้าใจ
そんなことわしらは思いもよらなんだ。
人の世のため。
もう少し早く彼の話を聞けていればよ
นั่นแหละเนาะ
恵比寿。
人の世を尊ぶその思いは、きっとあの方にも受け継がれていくでしょう。
อืม
ヤトのやつ、ちゃっかりまた住み着きやがって。ったく、ゴロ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 と、うちの保護施設じゃねえぞ。いるなら皿ぐらい洗え、風呂ぐらい沸かせ。いつまでもポケッとした顔してないで、人が作った飯ぐらい残さず食えって。
<laughs> เป็นห่วงแหละ
ヤトちゃんいない間、屋根裏部屋は毎日お掃除してたよね。
<laughs> ว่าแล้ว
お布団もしっかり干してあげてたよね。ヤトちゃん元気になるといいね。
อืม
あいつには雪音もひよりちゃんもいる。
そうだね。あの3人ならきっと。
雪音、少し付き合え。
โอเคไปไหนอะ ไปข้างนอกกลางดึกอีกแล้ว
この香り。
อะไร โอ้ เหมือนเป็นที่ที่น่าเจอโนราป่ะแถวเนี้ย
俺はノラと一緒に人を切ってきた。
โอ้
ガキの頃から。
เล่าให้ฟังเลยเหรอ
昔だろ。
ずっとずっと続けてきた。
โห
願いを受けて、ついこの間も。
ที่ฆ่าแบบไปสี่ห้าศพปะ
幻滅したか。でも、もう嫌なんだ。
อ๋อ
ああいうことしたくない。
君はいい神になれるんじゃないか。
อืม
人を幸せにできるような。
どうすればいい？俺も恵比寿みたいに。
โอ้ยโนล่าแน่เลย ว้ายอะไรทีเนี้ย ไม่เหมือนทุกทีว่ะ อู้ รอดได้ไงอะโนล่า รอดมาได้ไง
やとひどいよ。あのまま置いていっちゃう。
ไม่รอดรอดได้ไงเนี่ย
でも許してあげる。ちゃんとお仕事はしたものね。術師恵比寿を黄泉から救い出した。
เรียกว่าสำเร็จเหรองั้นอะ
一つ聞きたい。恵比寿は親父の代わりに殺されたのか。
โอ้
今頃わかったの？
พ่อมันอยากได้ก่อนแล้วบอกว่าวะ
天がしつこく術師のことを調べていてね。身代わりが必要だったの。
โอ
恵比寿もあやかしを滑ることに興味を持っていたから、ちょうどよかったわ。
้ อืม
トト様がちょっと背中を押しただけで天は動いてくれたし、術師は死んだってことになったし、ほんと大団円。
โอ้ย
<laughs> やっと、もう帰りましょう。トト様が褒めてくれるわ。
โอ
おい、ふざけんな！
้
まだいたの？役立たずのくせにずいぶん出しゃばる。
โอ้โห
ねえ、人って死ぬときなんて泣くか知ってる？血の本当の色を知
เอ้ยผมขออ่านใหม่อ่านไม่ทันว่ะตรงเมื่อกี้
ねえ、
ขอถามหน่อย
人って死ぬときなんて泣くか知ってる？
เวลาที่คนจะตายเขาร้องกันยังไงโอ้
血の本当の色を知ってる？
โห
冷たくなっていく肉の匂いを、
อี
骨が砕ける音を知ってる？
ฟันบ่อยซีรอนอะ
あなたにヤトの業は受け止められないわ。
ずっと変わんないよな、昔っから。誰が泣いても何を切っても、そうやっていつも笑ってた。
โอ้
でも
โหจะบอกว่าจะถอนชื่อ
お前とは笑えない。引き。
จะถอนชื่อเหรอ
これは俺の意志だ。今までありがとな。
โอ้
嘘でしょ。だって私たちずっと一緒に。
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เศร้าในเวลาเดียวกันนะ โอ้
違う。
俺はヤトだ。引き、お前を
โอ้ย
放つ。
โอ้ เอาแล้ว
俺の意志。
โอ้ก็รู้สึกเศร้าโนระแล้วก็ดีใจกับยาโตะ
俺、福の神に
โอ้
人を幸せにできるような存在になりたい。
เอาวะเทพแห่งโชคลาภเฉยเลยทีนี้
切るしか能のねえ俺は何をすればいい。何ができる。道を示せ、雪音。
เอาวะ
多分変わったことはしなくていいと思う。
แค่เป็นอย่างที่เป็นอยู่อะ
切るしかできねえなら災いを切ればいい。俺がいる。道しるべの俺が
โอ้
もう人切りなんてさせない。
เอาวะ
日和。
どうかヤトがなりたいものになれますように。
<laughs> ไอพรใช่ไหมเนี่ย
ヤトが雪音くんを選んでくれた。雪音くんがヤトを選んでくれた。だからきっとこのお願い叶うよね。
อืม
私信じてます。
โอเค โอ้ จะจบซีซั่นอย่างนี้เลยเหรอ
ひどい試験。
来い、石器。
รู้สึกเศร้ากับโนระเดียวมันอยู่ด้วยกันตั้งนานแล้วอะเออ แต่ก็นั่นแหละต้องเข้าใจด้วยเนาะมุมมองยาโตะ
ヤトがあやかしを切ることで救われる人もいるし、罪を犯さず済む人もいる。
โอ้
きっといるんだ。だからヤトはひたすら災いを
โห
立て。
อะไรอะตัวจระเข้หรือเปล่า
豊芦原の中津国、荒びたらせむかの者よ。我、宿神来たりへ、石器をもって砕き伏せ、草草の触り汚れを打ち払わん。
อ๋อฮะ โอ้ จบเหรอ ขอดูนะว่ามี end credit ไหมนะ โอเคมี end credit อยู่วะ
いいこと言うじゃねえか、雪音。
<laughs>
うっせえ、ちゃんとやれよな。分かってる分かってる。本気だよ。
เฮ้ยไอหัวน้ำตาล ฮะ
トト様。
พ่อ
あのヘタレが水地を放つなんてな。やっと来たのか反抗期。
เฮ้ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
やっぱ可愛いよあいつ。藤崎、行くぞ。ああ。
เดี๋ยวเดี๋ยว
何見てたんだ？ん？
เดี๋ยวเดี๋ยว
なんでもない。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มัน โนระเกาะแล้วเรียกว่าพ่อ อย่าบอกนะไอ้เมื่อกี้คือพ่อยาโตะ เหรอ เห็นโนราเกาะมันแล้วก็มีพูดหมา แล้วก็มีกรโลกหลังความตายสักอย่างอะ ที่เอบิสึไปเอามา นี่เป็นพ่อยาโตะเหรอวะโอ้โหยิ่งเกลียดหนักเข้าไปใหญ่เลยไอ้นี่ เฮ้ยมัน นอกจากเองจูบฮิโยริแล้วนะ ยังทำตัวอย่างนั้นแล้วนะมึงยังแบบ หลอกใช้เอบิสึ หลอกใช้เอบิสึไม่พอยังว่า บังคับยาโตะให้ไปเอาเสี่ยงตายโอ้โหไอเวน ยิ่งเกลียดเข้าไปใหญ่เลยทีนี้ ไอ้นี่เป็นพ่อยาโตะเหรอวะทำไมหน้ามันเด็กกว่ายาโตะวะ แล้วทำไมมันต้องเรียนหนังสือด้วยวะ เพื่อความเนียนเหรอหรือว่าไม่มีอะไรทำเลยแบบมาเรียนเพื่อแบบ ว่างจัดเลยมาเรียนนี่เหรอ ไม่รู้มัน อาจจะว่างจัดไม่มีอะไรทำเลยมาเรียนนี่ก็ได้ ทำทำไมวะงงจริงนะเนี่ย ทำไมไม่มีซีซั่น3ต่อวะมันปูไปแล้วนะเชื่อไหม คือถ้าเกิดเอามันจบไอ้ตรงที่ไม่มี end credit อะคือจบซีซั่น2คือจบได้เลยเว้ยแต่แบบ end credit อะมันปูมาขนาดนี้แสดงว่ามันต้องซีซั่น3ถ้าเรื่องในฉายตอนปีไหน2015หรือ2016นะ แล้วตอนนี้2022มันยังไม่มีซีซั่น <coughs> มันยังไม่มีซีซั่น3อีกหรอวะ ทำไมวะมันควรจะมีนะเว้ยใช่ไหมมันปูมาขนาดนี้แล้ว สงสัยในสิ่งที่สงสัย โอเคสรุปขอเล่าตั้งแต่ต้นคลิปยังไม่ได้เล่าเลยว่ะลืม ไอเอวิสึแม่งสรุปก็ตายแล้วก็เปลี่ยนรุ่นใหม่ ก็นั่นแหละ เป็นเด็กตัวเล็กๆ นั่นแหละก็แบบไม่อยากให้มันตายนะแต่แบบตายก็ช่วยไม่ได้นะยังดีที่มันสามารถเปลี่ยนรุ่นเกิดมาใหม่ได้อะ ความรู้สึกอะไรยังคล้ายๆเหมือนเดิมหมดแต่แค่ความทรงจำไม่เหลือใช่ไหม นั่นแหละ โอเค ก็เศร้าอยู่นะแล้วก็ยาโตะก่อนจะ move on ได้ก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วก็ฉากที่ผมอึ้งสุดก็คือปลดปล่อยโนระ ผมไม่นึกเลยว่าโนระว่ายาโตะจะปลด ปล่อยโนระ คือเป็นอาวุธเทพที่อยู่เป็นน่าจะเป็นตัวแรกของยาโตะแล้วมั้งที่ใช้มานะ เลยไม่คิดว่ายาโตะจะปล่อยเพราะมันมีความสัมพันธ์อะไรหลายอย่างด้วยกันแหละผมว่า นั่นแหละสงสารโนระอยู่นะตอนที่แบบยาโตะปลดปล่อยอ่ะ แล้วก็แบบไอ้พ่อยาโตะเคยหัวน้ำตาลเหรอวะเนี่ยใช่ไหมเพราะผมเห็น โนระเรียกว่าพ่อด้วยเมื่อกี้แล้วก็แบบ โนระมาขี่คอแล้วก็มีพูดประมาณ10 กว่าตัวเป็น เดินตามหลังเลยประมาณเนี้ย โอเคโอเคเพราะ EP นี้ก็มีประมาณเนี้ยเนาะ ซึ่ง EP นี้ก็น่าจะเป็น EP สุดท้ายของมันไม่ใช่ใน EP สุดท้ายเป็น EP สุดท้ายแล้วแหละซึ่งเราก็ต้องให้คะแนนกันเหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ 8.25 เต็ม 10 นะครับ คืออยากให้เยอะกว่านี้นะ แต่ช่วงหลังอ่ะมันทำเนื้อเรื่องมามันงงๆเลย ให้เป็นผม หลายๆคนอาจจะ ไม่งงแต่ผมงง <laughs> คือมันปูเดี๋ยวมันจบเดี๋ยวมันจบตอนนี้ อันนี้เดี๋ยวเหตุการณ์ข้ามไปนู้นข้ามไปนี่มาหน่อย มันทำให้แบบ เราตามเนื้อเรื่องไม่ค่อยทันนะช่วง EP ประมาณ 8-9 อะไรประมาณนี้มันเราตามไม่ทันนะเว้ย ไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ แต่ช่วงแรกๆอ่ะ1-6ทำมาดีดีมากอ่ะดีมากแบบปูมาทุกอย่างแบบทำให้เรามีทฤษฎีหลายอย่างคิดอ่ะมันเลยสนุกเว้ย ผมไม่รู้ว่าผมให้เยอะกว่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมนะ แต่ความรู้สึกของผมให้อยู่ที่ประมาณ 8.25 ถึง 8.5 แต่ผมจะให้อยู่ 8.25 ไปแล้วก่อนแล้วกัน โอเค ซึ่งก็สนุกมากสำหรับเรื่องนี้นะ ถ้าเกิดมีซีซั่น3เมื่อไหร่ก็ สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ผมจะมาทำอย่างแน่นอน โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะครับ ผมจะทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย